บิ๊กซีจัดงานส้มตำยำแฟร์ at บิ๊กซีปีที่ หนึ่ง ยกทัพ ยี่สิบสี่ แบรนด์เครื่องปรุงรสและอาหารแห้งจัดเต็มโปรโมชั่น งานนี้เอาใจสายแซ่บให้ได้มาช็อปผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงรสและอาหารแห้ง ยี่สิบสี่ แบรนด์กันค่ะ โดยบริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนได้จัดมหกรรมส้มตำยำแฟร์ at บิ๊กซีปีที่ หนึ่ง นำโดยคุณออนิดาวิมลวัฒนาพันธ์รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการพาณิชย์บริษัทบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน เป็นประธานในการเปิดงานค่ะ โดยงานนี้จัดเต็มโปรโมชั่นสุดคุ้มมากมาย ลดสูงสุดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสินค้าที่ร่วมรายการกว่า หกร้อย รายการ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ โดยภายในวันเปิดงานค่ะ ยังมีบูธจากพันธมิตรคู่ค้ามาร่วมออกบูธพร้อมปรุงอาหารรสแซ่บจัดจ้านถูกปากคนไทยค่ะ ให้ได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อยกันกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์แม่บุญล้ำแซ่บไหมหม่ำแซ่บเด็กสมบูรณ์รสดีเมนูซีเล็กแม่ประนอมตำมั่วแม่เหลียนเมกะเชฟและอีกมากมายค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถไปช็อปความจัดจ้านแซ่บนัวถึงใจกันได้ค่ะ ที่บิ๊กซีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้กันค่ะ
วันนี้นะคะทาง บิ๊กซี เองก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยเห็นว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลนะคะแล้วก็เป็นช่วงหน้าร้อนเด็กๆปิดเทอมนะคะก็คิดว่าจะเป็นช่วงที่ในแง่ของลูกค้านะคะเราก็น่าจะ เรียกว่าอยากจะมีกิจกรรมร่วมกับครอบครัวนะคะทางเราก็เล็งเห็นว่าเออน่าจะมีการจัดแคมเปญดีๆนะคะให้กับลูกค้าวันนี้เรามีการจัดแคมเปญส้มตำยำแฟร์ at บิ๊กซี ปีที่หนึ่งนะคะก็วันนี้เราจัดกิจกรรมกันที่สาขาติวานนท์นะคะซึ่งกิจกรรมนี้เราก็จะจัดยาวไปอีกสามวันนะคะก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นะคะก็ถ้าลูกค้ามาแวะที่บิ๊กซีติวานนท์เนี่ยก็จะได้ มีกิจกรรมดีๆโปรโมชั่นดีๆที่เป็นพิเศษพิเศษให้กับลูกค้าที่นี่นะคะค่ะในแง่ของแบรนด์เองเนี่ยเรามีถึง ยี่สิบสาม คู่ค้านะคะ ยี่สิบสี่ แบรนด์ต้องบอกว่าเราได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรคู่ค้าเป็นอย่างดีนะคะร่วมกัน มากมายขนาดนี้นะคะแล้วก็ที่สาขาเองเนี่ยเราบอกว่าเราจัดโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีสินค้ามากกว่า หกร้อย รายการเลยซึ่งในแคมเปญนี้เองนะคะเราก็จัดโปรโมชั่น on top เข้าไปให้ด้วยนะคะถ้าลูกค้าซื้อสินค้าที่ร่วมรายการในกลุ่มเครื่องปรุงรสนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้รับคูปองส่วนลดไปเลยทันที ยี่สิบ บาทนะคะแล้วสำหรับลูกค้าที่มาแวะที่สาขาติวานนท์ก็จะได้พิเศษต่อที่สองนะคะก็คือซื้อสินค้าที่ร่วมรายการในแบรนด์ต่างๆนะคะก็จะได้เรียกว่าเป็นพรีเมียมนะคะเป็นของแถมจากแบรนด์ที่เข้าร่วมด้วยค่ะสำหรับกิจกรรมที่สาขาติวานนท์นะคะก็จะมีวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด นี้แต่ว่าโปรโมชั่นแล้วก็ทั้งแคมเปญเลยเราจัดยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะก็ช็อปกันได้นะคะที่ บิ๊กซี ทุกสาขาไม่ว่าจะเป็น บิ๊กซี บิ๊กซี ไฮเปอร์มาร์เก็ต บิ๊กซี มาร์เก็ต บิ๊กซี ฟู้ดเพลส แล้วก็ช่องทางออนไลน์ด้วยค่ะในส่วนของ กลุ่มเครื่องปรุงรสเองเนี่ยเราก็คิดว่าแคมเปญนี้น่าจะช่วยผลักดันให้มียอดขายเติบโตได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็รวมๆแล้วน่าจะประมาณสัก สามสิบ ล้านบาทจริงๆแล้วอย่างที่เห็นนะคะ บิ๊กซี เราเนี่ย ขยันนะคะที่จะหากิจกรรมดีๆนะคะมาฝากตอบแทนคุณลูกค้าของเราทุกๆคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนนะที่มองหาเครื่องปรุงรสที่มีคุณภาพแล้วเราก็ได้ราคาดีๆนะคะก็เชิญชวนมาที่ บิ๊กซี นะคะตลอดซัมเมอร์นี้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสินค้าให้เลือกมากกว่า หกร้อย รายการเลยค่ะ